บทที่ 71 ฉันอยากเป็นหัวหน้ากลุ่ม พ่อบ้านนั่งเงียบๆทำหน้าที่เป็นเครื่องพิมพ์ แฟนคลับอันดับหนึ่งของโยโย่กินยาเป็นไปไม่ได้ แฟนคลับอันดับหนึ่งของโยโย่ต้องออกกำลังกายอย่างหนักถึงจะลดน้ำหนักได้ แฟนคลับอันดับหนึ่งของโยโย่ โยโย่พักผ่อนสักหน่อยเถอะ แฟนคลับอันดับหนึ่งของโยโย่คุณจะลดน้ำหนักได้ยังไงถ้ายังขี้เกียจ ในช่วงเวลาที่ซูโยอีออกกำลังกายผู้เฒ่าลู่เกือบจะทำหน้าที่แทนเธอและช่วยเธอตอบชาวเน็ต ชาวเน็ตที่สนใจจึงคลิกเข้าไปในบัญชีของแฟนคลับอันดับหนึ่งของโยโย่และพบว่าเต็มไปด้วยคลิปวิดีโอของซูโยอีสมกับเป็นแฟนตัวยง ชาวเน็ตต่างให้ความสนใจกับบัญชีนี้และจำนวนผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ไม่นานก็มีข้อความส่วนตัวจากบัญชีเวยป๋อชื่อทีมสนับสนุนโยโย่ดูเหมือนว่าคุณไม่ได้เป็นสมาชิกของทีมสนับสนุนโยโย่ของเราคุณอยากเข้าร่วมกับเราไหม พ่อบ้านชำเลืองมองผู้เฒ่าลู่ซึ่งกำลังเพลิดเพลินกับการดูสตรีมจึงถามขึ้น นายท่านครับทีมสนับสนุนทักมาพวกเขาถามเราว่าเราอยากจะเข้าร่วมทีมหรือไม่ ผู้เฒ่าลู่ขมวดคิ้ว ทีมสนับสนุนคืออะไร พ่อบ้านอายุเกือบ50ปีที่ไม่รู้เรื่องของคนหนุ่มสาวมากนักแต่เขาได้เรียนรู้จากหลานสาวของเขาเมื่อดูการถ่ายทอดสดอาจจะเป็นแค่กลุ่มแฟนคลับที่สนับสนุนเธอมั้งครับ ผู้เฒ่าลู่โบกมือแล้วพูดว่า เราไม่ต้องการเข้าร่วมกับคนอื่นเราตั้งกลุ่มแฟนคลับเองได้ฉันอยากเป็นหัวหน้ากลุ่ม พ่อบ้านหัวเราะเบาๆผู้เฒ่าลู่ดูจะอายุน้อยลงมากตั้งแต่เขากลายเป็นผู้คลั่งไคล้ไอดอลหลังจากสตรีมซูโยอีก็กลับไปที่หอพักเพื่อออกกำลังกายตามปกติ ดูเหมือนว่าเธอยังไม่มีความคิดเกี่ยวกับการประเมินที่จะถึงนี้เลยตอนนั้นที่มุมบันไดบนชั้นสองซูโยอีบอกลากระต่ายน้อยและปฏิเสธคำเชิญของเธอที่จะไปห้องพักของเฉินซีซีหญิงสาวเดินตรงไปที่ชั้นสามเธอได้ยินเสียงฉูรั่วฮวนจึงมองไปที่บันได ทั้งสองสบตากัน คนหนึ่งเย็นชาและอีกคนก็สงบนิ่ง ห้องของซูโยอีอยู่สุดทางเดินเมื่อเธอเดินผ่านฉูรั่วฮวน ฉันจะชนะการแข่งขันนี้แน่นอนซูโยอีหยุดเดินและพูดต่อด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าถ้าอย่างนั้นเราควรพยายามอย่างเต็มที่ จากนั้นซูโยอีก็กลับเข้าห้องของเธอไป ใบหน้าของฉูรั่วฮวนมืดมนเธอปิดประตูเสียงดังและหยิบโทรศัพท์ที่ซ่อนไว้ออกมา เป็นยังไงบ้าง พี่สาวไม่ต้องกังวลบริษัทโฆษณากำลังทำงานอย่างเต็มที่ พวกเขาสามารถส่งมอบแผนการโฆษณาฉบับสมบูรณ์ให้อย่างช้าที่สุดในคืนพรุ่งนี้ เธอคือน้องสาวฝาแฝดของฉูรั่วฮวน ฉูรั่วหลินแต่พี่สาวคนในทีมจะรับแผนของพี่ได้เหรอ ถึงในห้องจะไม่มีแสงไฟแต่แสงสลัวของโทรศัพท์สะท้อนใบหน้าของฉูรั่วฮวนที่ดูมืดมน แน่นอนว่าคนพวกนี้ไม่รู้จักการวางแผนโฆษณาเลยความคิดเห็นของคนพวกนั้นไม่ต้องเก็บมาใส่ใจหรอก ฉูรั่วฮวนอดจินตนาการถึงสายตาชื่นชมของทุกคนเมื่อเธอพูดแผนนี้ให้พวกเขาฟังไม่ได้ คราวนี้เธอต้องเอาชนะซูโยอีและได้รับการรับรองจากดอร่าและต้องได้เซ็นชื่อเป็นพรีเซนเตอร์คนแรกให้ได้ เธอเคยดูแลบริษัทโฆษณาซินหยวนไม่ใช่เหรอฉันไม่อยากถูกหาว่าจ้างมือปืน ชูรั่วหลินตอบอย่างชัดเจนว่า ไม่มีปัญหาบริษัทของพวกเขาทำธุรกิจกับครอบครัวของเรามาโดยตลอดพวกเขาคงจะไม่ตัดเส้นทางการเงินของตัวเอง ซินหยวนเป็นบริษัทโฆษณาชั้นนำของประเทศจีนและทำธุรกิจกับกลุ่มการเงิน10อันดับแรกของประเทศ ครั้งนี้ฉูรั่วหลินจ้างพวกเขาในนามของตระกูลฉูและอีกฝ่ายได้ลงนามในข้อตกลงแล้วด้วย มันต้องไปได้สวยแน่นอน ฉูรั่วฮวนรู้สึกโล่งใจมากจึงเข้านอนเร็วแต่ก็ยังเป็นเรื่องยากสำหรับเธอที่จะนอนหลับให้สบาย เช้าวันต่อมาซูโยอีลุกขึ้นและทำโจ๊กเหมือนทุกวันหลินเจี้ยนก็มาพร้อมกับกล่องอาหารกลางวันเช่นเดิม เนื่องจากหลินเจี้ยนถูกลดระดับลงไปอยู่คลาส C เธอจึงย้ายออกจากที่นี่ไปยังหอพักที่อยู่กลางทางขึ้นเขา เธอเอากล่องข้าวมาวางไว้ที่นี่ก็ได้ฉันจะเอาไปให้ที่ห้องซ้อมทุกเช้าเอง หลินเจี้ยนส่ายหัว ไม่เป็นไรขอบคุณนะวันนี้คงเป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันจะมาเอาโจ๊กคงไม่รบกวนเธออีกแล้วล่ะ ประธานลู่บอกกับเธอว่าไม่ต้องมาส่งโจ๊กให้เขาอีกต่อไป แต่เป็นเธอเองที่ยืนกรานที่จะเอามันไปให้เขาเป็นครั้งสุดท้าย วันที่สองของการอภิปรายดำเนินไปอย่างรวดเร็วเมื่อทีมหลักถูกกำหนดเป็นความสุขความสนุกสนาน และการสรุปหัวข้ออื่นๆสมาชิกในทีมก็เริ่มมีจินตนาการมากมาย แค่ตอนเช้าก็ใช้เวลาวาดโครงเรื่องโฆษณาไปหมดแล้ว บทสรุปคือเรื่องราวของสาวเท่กับสาวโลลิต้าสุดน่ารัก เปิดเรื่องหญิงสาวผู้เย็นชาวิ่งหนีออกจากงานเลี้ยงและไปพบกับแมวตัวหนึ่งบนพื้นหญ้า กลางเรื่องแมวน้อยกลายเป็นสาวน่ารักทั้งสองชอบพอกันและเต้นรำในงานเลี้ยง ตอนจบคือหญิงสาวผู้เย็นชาจากไปพร้อมกับแมว จากนั้นก็ถ่ายโคลสอัพไปที่ด้านหลังของเธอและคำโฆษณาก็จะปรากฏออกมา ตัวละครหลักสาวเท่สาวน่ารักลูกแมว คนที่เหลืออาจปรากฏในพื้นหลังของงานเลี้ยง ไม่ต้องสงสัยเลยว่าหญิงสาวที่เย็นชาถูกสร้างขึ้นเพื่ออวีชิงเจ้าส่วนหญิงสาวโลลิต้าน่ารักเป็นที่ถกเถียงกันเล็กน้อย คนส่วนใหญ่คิดว่าภาพลักษณ์ของเฉินซีซีและชุยเชียนต้องเหมาะสม เฉินซีซีน่ารักในขณะที่ชุยเชียนต้องงดงาม การถ่ายโฆษณานี้มีความสำคัญมากถ้าพวกเธอชนะที่หนึ่ง โฆษณานี้จะแสดงในห้างสรรพสินค้าทุกแห่งในจีนทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ รวมถึงจะโพสต์บนเว็บไซต์ทางการของดอร่า ด้วย พวกเธอทั้งสองจึงต้องต่อสู้เพื่อมัน ซูโยอีมองไปที่อวีชิงเจ้าและคิดว่าเธอเลือกอวีชิงเจ้าเช่นกัน หมายถึงโฆษณานะ เธออยากออกความคิดเห็นไหม อวีชิงเจ้าขมวดคิ้วและทำหน้าเรียบเฉย ภาพลักษณ์ของพวกเธอไม่แตกต่างกันเลยในสายตาของฉันแต่ถ้าให้ฉันเลือกฉันจะเลือกเธอซูโยอี ฮะ ซูโยอีสงสัยว่าหูของเธออาจแว่วไป จนกระทั่งเธอได้เห็นแววตาที่มุ่งมั่นของอวีชิงเจ้าเธอจึงแน่ใจว่าเธอได้ยินไม่ผิด แต่เธอกับเด็กสาวโลลิต้าน่ารักมันไม่มีจุดเชื่อมโยงกันเลยนะ สิ่งสำคัญที่สุดในการถ่ายทำโฆษณาครั้งนี้คือสร้างคู่จิ้นรูปร่างหน้าตาไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุด กล่าวอีกในหนึ่งอวีชิงเจ้ามองไปที่ซูโยอีอย่างมั่นใจ สมาชิกในทีมกำลังคิดตามคำพูดของเธอแต่พวกเธอก็ต้องถามความเห็นของซูโยอี ครู่หนึ่งพวกเธอก็พูดว่า leader คุณอยากแสดงเป็นตัวหลักไหม ภาพลักษณ์ของคุณก็เหมาะสมเช่นกัน เป็นเพราะเราตาบอดเอง ด้านชาวเน็ตก็เริ่มถกกัน โยอี เมื่อก่อนไม่เคยคิดเลยว่าจะเป็นโยโย่แต่ตอนนี้ยิ่งดูเธอก็ยิ่งเหมาะกับบทนี้ เธอไม่ได้อ้วนมากอย่าลืมว่าโยโย่สูงกว่า170เซนติเมตรตอนนี้ฉันพูดได้คำเดียวว่าเธอแค่อวบนิดหน่อย ใช่และเธอมักจะสวมชุดหลวมๆไม่โชว์รูปร่างฉันพนันได้เลยว่าเธอต้องสวยมากหลังจากปรับการแต่งตัว อีกอย่างตอนเธอแสดงครั้งแรกเธอสวยมาก เอาหน้าตากล้องจะรับผิดชอบเรื่องนี้เองฉันคิดว่าตอนนี้โยโย่เกือบจะตัวเท่าอวีชิงเจ้าแล้วอย่าด่าฉันนะ ซูโยอีรู้สึกกระอักกระอ่วนจึงพูดว่าอวีชิงเจ้าขอบคุณนะแต่ในแง่ของความสวยเข้าคู่กัน พวกเขาคงดีกว่าฉันให้ฉันเป็นตัวสำรองก็พอมาดูกันว่าการถ่ายทำโฆษณาถ่ายเสร็จแล้วจะเป็นยังไงเธอคิดแบบนั้นไหมอวีชิงเจ้ายังคงเงียบ หลินเจี้ยนที่นั่งอยู่ด้านหลังและดูการสนทนาที่มีชีวิตชีวาตรงหน้าเธอหญิงสาวก็รู้สึกอึดอัดที่ไม่มีคนสนใจ เธอที่เป็นคนน่ารักและสดใสแต่กลับไม่มีใครเสนอชื่อเธอเลย บทที่ 72 เจอคุณทีไรต้องเหงื่อท่วมตัวอย่างนี้เสมอ แม้แต่ซูโยอีเองก็ไม่มองเธอทั้งที่เธอเคยเป็นคนสอนซูโยอีเต้นมาก่อนนะ ทุกคนในทีมได้รับบทบาทของตัวเองเรียบร้อยแล้ว โดยซูโยอีแบ่งงานสำหรับการถ่ายทำโฆษณาออกเป็นกลุ่มอุปกรณ์ประกอบฉากกลุ่มสถานที่กลุ่มเสื้อผ้าและกลุ่มแต่งหน้า แต่พวกเธอยังต้องการองค์ประกอบสำคัญแมว อวีชิงเจ้าเสนอให้มีแมวอยู่ในวิดีโอ ตามแผนของเธอการพบกันระหว่างหญิงสาวเย็นชากับหญิงสาวน่ารักอยู่ในจินตนาการของสาวเย็นชาเท่านั้น วิดีโอที่จะถ่ายนี้เน้นไปที่ความสุขและความรักต้องห้าม อย่างน้อยก็ได้ลงมือทำแม้จะไม่สำเร็จ ผู้ชมสามารถเข้าใจเรื่องราวได้ด้วยตัวเองเท่านั้น เล่นเต็มที่กับคำว่าคลุมเครือ แต่ปัญหาในตอนนี้คือพวกเธอไม่มีแมว เมื่อนึกถึงความจริงที่ว่าทีมงานปฏิบัติต่อผู้เข้าแข่งขันแบบไร้มาตรฐานเธอจึงตัดสินใจที่จะสื่อสารกับทีมงานของรายการด้วยตนเอง ในตอนบ่ายให้ทุกคนรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองตามที่ได้ตกลงกันโดยเฉพาะกลุ่มสถานที่ ทั้งต้องใช้คนจำนวนมากและงานหนักที่สุดนำช่างภาพไปด้วยเพื่อหาสถานที่ถ่ายทำที่เหมาะสม เตรียมกุหลาบแดงโต๊ะของหวานและของอื่นๆให้พร้อม พรุ่งนี้เช้าเราจะเริ่มถ่ายทำกันตรงเวลาเข้าใจไหม สมาชิกในทีมส่งเสียงตอบ เข้าใจ ทีมที่คืบหน้ามากที่สุด ทีมที่มีไอเดียดีที่สุด จู่ๆก็รู้สึกว่าการถ่ายทอดสดก็ดีไม่มีใครกล้าลอกเลียนแบบความคิดของคนอื่น กลุ่มของชูโร่ฮวนแย่มากทุกคนต่างแข่งขันกันเพื่อเป็น leader และทุกคนก็ปฏิเสธที่จะยอมรับกัน แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องง่ายที่จะมีการต่อสู้กันระหว่างผู้ที่แข็งแกร่ง เฮ้ฉันเพิ่งไปดูมาชูรั่วฮวนนำเสนอแผนโฆษณาที่ดีมาก จริงเหรอฉันจะไปดู หลังจากแยกย้ายซูโยอีกลับไปที่บ้านพักเพื่อกินอาหารกลางวันและพักผ่อน ส่วนเรื่องแมวเธอจะไปคุยกับผู้กำกับเจ้าเว่ยเฉิง ครั้งที่แล้วช่างแต่งหน้าของพวกเธอมีไม่พอผู้กำกับเจ้าจึงจัดช่างแต่งหน้าให้พวกเธอเพิ่ม ประสิทธิภาพของโฆษณานี้เกี่ยวข้องกับคุณภาพของรายการนอกจากแบรนด์แล้วผู้กำกับเจ้าควรเป็นคนที่กังวลมากที่สุด หลังจากตัดสินใจได้เธอเดินไปที่สำนักงานของเจ้าเว่ยเฉิง อาคารสีแดงเป็นบ้านพักแยกต่างหากใกล้กับห้องฝึกซ้อมของเด็กฝึกมันถูกใช้เป็นที่พักสำหรับทีมงานและสำนักงานของเจ้าเว่ยเฉิงอยู่บนชั้นสูงสุด ซูโยอีเดินไปที่ประตูเมื่อเปิดประตูก็เห็นเจ้าเว่ยเฉิงกำลังอ่านเอกสาร หลังจากเคาะประตูอย่างสุภาพเจ้าเว่ยเฉิงก็เงยหน้าขึ้นและรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยที่เห็นซูโยอี ทำไมคุณถึงมาที่นี่ อะไร เธอไม่ควรมาเหรอ ซูโยอีแตะจมูกของเธอฉันมีเรื่องจะขอร้องคุณค่ะ เจ้าเว่ยเฉิงตระหนักว่าคำพูดของเขากำกวม ผมไม่ได้หมายความอย่างนั้นปิดประตูก่อนเถอะแล้วมาคุยกัน เมื่อได้ยินอย่างนั้นซูโยอีก็ปิดประตู สัญญาของเทียนฉีเอนเตอร์เทนพร้อมแล้วผมกำลังขอให้ทีมงานส่งให้คุณแต่ไม่คิดว่าคุณจะมาหาผมเอง มันไม่สะดวกเลยพอไม่มีโทรศัพท์บนเกาะแบบนี้ กลับกลายเป็นเรื่องนี้เหรอ ถึงมันจะผิดกฎแต่เนื่องจากประธานลู่เห็นความสามารถของคุณคุณควรพยายามให้มากขึ้นแล้วอย่าให้ใครรู้เกี่ยวกับสัญญา เจ้าเว่ยเฉิงกล่าวเสริม ซูโยอีพยักหน้า คุณสามารถส่งมอบให้กับประธานลู่ได้โดยตรงหลังจากที่คุณเซ็นเสร็จแล้ว อ้ออีกอย่างคุณต้องการให้ผมทำอะไร ซูโยอีบอกถึงจุดประสงค์ที่เธอมาในครั้งนี้ เมื่อได้ยินแบบนั้นเจ้าเว่ยเฉิงก็ไม่ปฏิเสธเขาครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่า คงไม่ใช่เรื่องยากที่จะหาแมวแต่จะหาแมวดีๆก็คงไม่ง่ายดอร่าก็เป็นแบรนด์ที่หรูหรามันไม่ดีอย่างแน่นอนที่จะเลือกแมวมาแบบสัวๆผมจำได้ว่าประธานลู่มีแมวอยู่ที่บ้านพักเขานี่ทำไมไม่ยืมเขาล่ะ ฮะ ขอยืมลู่เฉิน ซูโยอีไม่แน่ใจว่าเธอได้ยินถูกหรือเปล่า ผู้กำกับเจ้าคำแนะนำของคุณก็ดีเหมือนกัน แต่เราเริ่มเตรียมการบางอย่างแล้วถ้าแมวของประธานลู่ไม่ว่างเราก็ยังต้องถ่ายทำต่อไป เจ้าเว่ยเฉิงเห็นด้วย โอเคโอเคฉันจะจัดการให้ หลังจากเขารับปากจะจัดการเรื่องแมวให้แล้วเธอก็กำลังจะจากไป แต่เจ้าเว่ยเฉิงเรียกเธอเอาไว้ คุณนั่งรอที่นี่ก่อนผมบอกเจ้าหน้าที่ให้ส่งสัญญาให้ถึงมือคุณผมคิดว่าเธอจะกลับมาเร็วๆหากไม่พบคุณ ซูโยอีนั่งรออยู่บนโซฟาเงียบๆเห็นได้ชัดว่าเจ้าเว่ยเฉิงยุ่งมากหลังจากพูดอย่างนั้นเขาก็ไม่สนใจเธออีกและยังคงจัดการกับงานของเขาต่อไป ผู้กำกับเจ้า หญิงสาวผมสั้นเดินเข้ามาพร้อมกระเป๋าเอกสารเธออยากจะพูดอะไรบางอย่างแต่หยุดไปชั่วขณะ เจ้าเว่ยเฉิงไม่อยู่ในอารมณ์ที่จะสนใจเธอเลย เอาเอกสารไปให้ซูโย่อีแล้วออกไป สาวผมสั้นกัดริมฝีปากและไม่พูดอะไรเธอส่งเอกสารและออกจากสำนักงานไป เธอรีบไปส่งเอกสารโดยไม่ได้มองทางเลยด้วยซ้ำจนชนเข้ากับฉูรั่วฮวนโดยบังเอิญระหว่างทางที่มา เมื่อเธอมองลงไปก็พบว่าเอกสารของพวกเธอตกอยู่ที่พื้นมากมาย เธอไม่รู้ว่าฉูรั่วฮวนได้เห็นมันหรือเปล่า ผู้อำนวยการเจ้ากำชับกับเธอว่าอย่าให้คนอื่นเห็นมันเด็ดขาดทำไมเธอถึงทำเรื่องเล็กน้อยแบบนี้ไม่ได้กันนะ หญิงสาวได้แต่หวังว่าฉูรั่วฮวนจะไม่เห็นมัน คงจะดูแปลกหากซูโย่อีไปไหนมาไหนพร้อมกับเอกสารในมือของเธอ เธอจึงเก็บมันที่หอพักและรีบไปที่บ้านพักของลู่เฉินโดยไม่ได้อ่านมันอย่างละเอียด เธอกดออดหลายครั้งแต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับ เขาไม่ได้อยู่เหรอ เธอเหนื่อยมากจนหันกลับมามองเกาะทั้งเกาะท่ามกลางแดดแผดเผาของเดือนสิงหาคมเธอมองไปมองมาอยู่3 ครั้งตอนนี้เสื้อผ้าของเธอเปียกโชกไปด้วยเหงื่อ สุนัขจิ้งจอกจึงพูดด้วยความขยะแขยงสู้จู่ดูตัวคุณสิไปเปลี่ยนเสื้อผ้าดีกว่า ยังไงซะเขาก็เป็นผู้ชาย มันไม่เคยเห็นผู้หญิงที่ไม่ชอบแต่งตัวอย่างสู้จู่มาก่อน เธอจะกลายเป็นเทพธิดาด้วยวิธีนี้ได้อย่างไร ตอนนี้ซูโยอีร้อนมากจนนั่งบนพื้นคอนกรีตแล้วพูดว่าอาร้อนจัง เธอนั่งพิงประตูเหล็กของบ้านพัก ไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน อือร้อน ซูโยอีนั่งลงบนพื้น อุณหภูมิสูงซะจนราวกับว่าหัวใจของเธอถูกแผดเผา ทำไมเจอคุณทีไรต้องเหงื่อท่วมตัวอย่างนี้เสมอ มีคำตำหนิในคำพูดของเขาเมื่อเธอเงยหน้าขึ้นและเห็นใบหน้าที่หล่อเหลาของชายหนุ่มเธอก็ยิ่งอารมณ์เสีย ทำไมเขาถึงหล่อตลอดเวลาราวกับหลุดออกมาจากหนังสือการ์ตูนจริงๆ เขาเดินเข้าไปหาเธอและยื่นมือออกไปแต่เธอกลับไม่ตอบสนอง ไม่ร้อนเหรอ ใบหน้าของซูโยอีแดงจัดไม่รู้ว่าเป็นเพราะแดดหรือความเขินอายกันแน่ ด้วยความช่วยเหลือจากลู่เฉินเธอลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว หญิงสาวไม่อยากเข้าไปในบ้านพักและอยู่กับเขาตามลำพัง ประธานลู่ฉันมีเรื่องสำคัญจะบอกคุณ คุณเซ็นสัญญาแล้วเหรอ ยัง หลังจากหยุดครู่หนึ่งเขาพูดต่อถ้าคุณไม่ต้องการเข้าไปข้างในเราคุยกันใต้ต้นไม้ก็ได้ ดี ในที่สุดเธอก็รู้สึกเย็นขึ้น ซูโยอีปาดเหงื่อบนหน้าผากของเธอแล้วพูดว่า ประธานลู่ฉันได้ยินมาว่าในบ้านของคุณเลี้ยงแมวทีมของเราต้องการยืมมันไปถ่ายโฆษณาน้ำหอมนะคะ ใครบอกคุณว่าผมเลี้ยงแมว ซูโยอีอ้ำอึ้ง นี่มันเรื่องสำคัญเหรอ สิ่งสำคัญคือเธอต้องการยืมแมวไม่ใช่เหรอ หรือลู่เฉินไม่ต้องการให้ยืมมัน บทที่ 73 ฉันไม่เคยคิดถึงเรื่องนั้น ผู้กำกับเจ้าแนะนำว่าเราควรมองหาแมวที่ดี ชายหนุ่มมองไปที่ซูโยอีและขมวดคิ้ว ซูโยอีมีลางสังหรณ์ว่าเขาจะปฏิเสธเธอจึงรีบชิงพูดก่อน ลืมมันไปเถอะ ไม่ ประธานลู่คุณไม่จำเป็นต้องบอกฉันฉันรู้ว่าคุณหมายถึงอะไร ลู่เฉินค่อยๆหยิบผ้าเช็ดหน้าผ้าฝ้ายสีดำออกมาแล้วพูดว่า คุณรู้อะไรไหมเช็ดเหงื่อคุณซะมันสกปรก ทุกครั้งที่ฉันเห็นประธานลู่ฉันรู้สึกแปลกๆในใจตลอดเลย อาฉันจะตายแล้วประธานลู่อ่อนโยนจัง ฉันก็โดนเหมือนกันฉันก็พูดคำว่าสกปรกไม่คิดว่าเราจะใจตรงกันขนาดนี้ เช็ดมันด้วยมือของเขาโยโย่จะทำอย่างไร เหมือนกับในนิยายหรือละครน้ำเน่าพระเอกมักมีนิสัยแบบนี้ ฉันอดยิ้มไม่ได้เมื่อมองไปที่ประธานลู่โอ้แหล่งความสุขของฉัน ต้องทำยังไงถึงจะมีผู้ชายหล่อๆแบบนี้มาเป็นแฟน จุ๊บจุ๊บ ซูโยอีชะงักค้างไป2 วินาทีและเขินอายมาก เธอหันกลับมาและเช็ดหน้าด้วยผ้าเช็ดหน้าอย่างร้อนรน จิ้งจอกเจ้าเล่ห์นายดูซิว่าสะอาดหรือยัง สุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์มีความสุขที่เธอทำอะไรไม่ถูกสะอาดแล้ว แมวนั่นไม่ใช่ของผมผมขอถามเขาก่อน เขาเปิดวีแชทและส่งข้อความไปถามคุณปู่ของเขา จากนั้นเขาก็ถ่ายรูปด้านหลังของซูโยอีและส่งให้ชายชรา ถามจากใจจริงนี่ประธานลู่เพิ่งถ่ายรูปน้องอ้วนใช่หรือเปล่า แม้ว่ามุมจะดูยากแต่ฉันคิดว่าเขากำลังถ่ายรูปเธออยู่ โอ้พระเจ้า หรือนี่จะเป็นอย่างในละครพวกเขาตกหลุมรักกัน ประธานลู่กับรักต้องห้าม อะไรนะ ออกไปไกลๆเลยประธานลู่เป็นของฉัน แฟนคลับอันดับหนึ่งของโยโย่เป็นคู่ที่สมบูรณ์แบบจริงๆ ผู้เฒ่าลู่ตอบกลับลู่เฉินทันทีว่าได้ ลู่เฉิน เขายังไม่ได้บอกคุณปู่เลยว่าต้องการยืมแมว คุณปู่กำลังดูผมอยู่หรือเปล่า ผู้เฒ่าลู่ยิ้มและตอบกลับว่าปู่คิดว่าหลานโตแล้วจะไปดูหลานทำไมกัน คุณปู่ไม่ได้สนใจหลานแท้ๆของตัวเองเลย เมื่อเขาวางโทรศัพท์ลงซูโยอีก็หันกลับมา ผมถามเจ้าของแมวให้แล้วเขาตกลงผมจะเอามันไปให้คุณในวันพรุ่งนี้เช้า ตอนแรกซูโยอีคิดว่าคงไม่สำเร็จแต่ไม่คาดคิดเลยว่าเขาจะให้ยืมมันจริงๆ ขอบคุณมากค่ะประธานลู่ เธอมองผ้าเช็ดหน้าในมือแล้วถามว่า นี่ค่ะ ทิ้งมันไปเถอะ เขาพูดอย่างสบายๆ ซูโยอีได้ยินก็พยักหน้า หลังจากการถ่ายทอดสดในคืนนั้นสมาชิกในทีมมารวมตัวกันในห้องฝึกซ้อมอีกครั้งเพื่อรายงานความคืบหน้า เจอสถานที่ที่เหมาะกับการถ่ายโฆษณาแล้วค่ะอยู่อีกฟากของเกาะ วันนี้เราจะจัดฉากงานเลี้ยงกับทีมงานแต่พวกดอกกุหลาบมันเหี่ยวเฉาง่าย ทีมงานเลยแนะนำว่าอย่าเพิ่งใช้ดอกกุหลาบในช่วงแรก ส่วนเรื่องอื่นๆเราจะจัดการได้อย่างเต็มเมื่อเริ่มการถ่ายทำ ซูโยอีพยักหน้า แล้วกลุ่มที่เหลือล่ะ ในส่วนของเสื้อผ้าทางแบรนด์ดอร่าได้ส่งเสื้อผ้าให้จำนวนหนึ่งแล้ว จากการพูดคุยกับกลุ่มก่อนหน้านี้เราได้เลือกมา3ชุดสำหรับตัวละครหลัก2คนและเราจะตัดสินใจอีกทีหลังจากเห็นภาพในกล้อง สมาชิกในทีมทุกคนทำตามหน้าที่ที่รับผิดชอบและรายงานความคืบหน้าทีละคน ซูโยอีมองไปที่อวีชิงเจ้าแล้วถามว่าเธอเตรียมช่างแต่งหน้าหรือยัง อวีชิงเจ้าพยักหน้า หลังจากทดลองแต่งหน้ามาหลายครั้งเราก็ได้สไตล์การแต่งหน้าที่ต้องการแล้ว งั้นทุกคนก็กลับไปพักผ่อนเถอะ ทุกคนเดินกลับไปที่หอพักจนเหลือเพียงซูโยอี้เฉินซีซีและอวีชิงเจ้า พี่สาวพี่ตัวหอมจัง เธอหมายถึงบาปแห่งรักเหรอ ซูโยอีถามอย่างสับสน เมื่อวันเธอลองฉีดน้ำหอมแต่วันนี้เธอได้เปลี่ยนชุดฝึกของเธอแล้ว ดังนั้นกลิ่นน่าจะไม่หลงเหลืออยู่แล้วนี่ กระต่ายน้อยย่นจมูกแล้วพูดว่ามันไม่ใช่กลิ่นนั้นสักหน่อย อวีชิงเจ้าพูดกับเธอด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ไม่ใช่กลิ่นน้ำหอมบาปแห่งรักมันเป็นน้ำหอมผู้ชาย กระต่ายน้อยได้ยินอย่างนั้นก็หันไปมองพี่สาวอย่างมีเลสไน พี่สาวพี่มีความลับเหรอ ซูโยอีตอบกลับไปตามความสัตย์จริงว่าฉันอยู่บนเกาะนี้ทุกวันจะเอาเวลาที่ไหนมาปกปิดความลับจากเธอ แต่อวีชิงเจ้ายังถามเธอต่อฉันเคยได้กลิ่นน้ำหอมผู้ชายแบบนี้จากประธานลู่ ว้าว กระต่ายน้อยหันขวับไปทางซูโยอีพี่สาวนี่พี่ ซูโยอีมองไปที่อวีชิงเจ้าแล้วสงสัยว่าเธอคนนี้มีจมูกหมาหรือเปล่า ฉลาดเกินไปหรือเปล่า เธออยู่กับเขาเพียงไม่นานเองนะ ฉันไปยืมแมวมาจากเขาแค่นั้นเอง เฉินซีซีทำหน้ามุ่ยฉันคิดว่าไม่ใช่แค่นั้นนะ เห็นได้ชัดว่าเด็กสาวไม่เชื่อ พอพูดถึงเรื่องนี้วันนั้นพี่ชายลู่มาส่งพี่ที่หอพักหลังเวลากินข้าวกลางวันด้วยนี่ เมื่อได้ยินที่เฉินซีซีพูดอวีชิงเจ้าก็มองเธอด้วยสายตาอ่านยาก ซูโยอีกลอกตา เฉินซีซี กระต่ายน้อยรู้ทันทีว่าพี่สาวของเธอกำลังโกรธ ขอโทษค่ะฉันจะไม่พูดอีกแล้ว ซูโยอีอธิบายว่า ลองคิดดูสิเธอคิดว่าฉันกับเขามาจากโลกใบเดียวกันจริงๆเหรอ ฉันไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขาและเขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรกับฉันสักนิด ทั้งต่อจากนี้ไปและตลอดไป กระต่ายน้อยพึมพำ ไม่เห็นจะเป็นอย่างนั้นเลย เมื่อเห็นสายตาที่เฉียบคมของพี่สาวกระต่ายน้อยก็หุบปากทันที ซูโยอีก้มหน้าลงแล้วพูดว่า ฉันไม่เคยคิดถึงเรื่องนั้นอีกอย่างฉันแก่เกินไปที่จะฝันถึงมันแล้ว เช้าวันพุธที่มีแดดจัด ซูโยอีลุกขึ้นจากเตียงมองห้องที่เต็มไปด้วยแสงแดดอย่างอารมณ์ดี มันเป็นวันที่ดีสำหรับการถ่ายทำ หลังจากรับประทานอาหารเช้าเสร็จเธอรีบไปรับแมวจากลู่เฉิน เธอกดกริ่งประตูได้ไม่นานเขาก็ออกมาพร้อมกับตะกร้าแมวในอ้อมแขน ผมเตรียมอาหารแมวและน้ำไว้แล้วถ้ามันกินอย่างอื่นจะท้องเสียแล้วก็แมวนี่ยังไม่ค่อยเชื่องเท่าไหร่ ผมแนะนำว่าอย่าเล่นกับมันดีกว่าไม่งั้น ไม่รู้ว่าซูโยอีคิดไปเองหรือเปล่า แต่เธอเห็นว่าแมวตัวนั้นน่ารักและขี้อ้อนมาก เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับบาดทะยัก ซูโยอีมองแมวน่ารักในตะกร้า มันมีใบหน้าตัววีดวงตาสีน้ำเงินเข้มสดใสขนนุ่มสลวยสีขาวราวหิมะตัดกับสีช็อกโกแลต เธอนึกถึงสุนัขจิ้งจอกเวอร์ชั่นจิ๋วซึ่งก็น่าจะน่ารักเช่นกัน ถ้าไม่ใช่เพราะสุนัขจิ้งจอกนั่นไม่สามารถปรากฏตัวต่อหน้าคนอื่นได้เธอคงขอให้สุนัขจิ้งจอกไปถ่ายแทนแล้ว ประธานลู่ไม่ต้องห่วงฉันจะดูแลอย่างดี หลังจากบอกลาเธอรีบไปยังสถานที่ถ่ายทำ นี่เป็นครั้งแรกที่ซูโยอีมาที่สถานที่ถ่ายทำมันมีต้นไม้และหญ้าเขียวชอุ่มแสงแดดส่องผ่านช่องว่างของใบไม้ สวยงามราวกับภาพวาดศิลปะ ตากล้องเข้ามาและพูดว่า ฉันตรวจดูรอบๆแล้วที่นี่เป็นสถานที่ที่เหมาะสมที่สุดในการถ่ายทำ ซูโยอียังคงเงียบ นี่แตกต่างจากโครงเรื่องที่พวกเขาคาดไว้เล็กน้อย เมื่อหญิงสาวเย็นชาเข้าร่วมงานเลี้ยงในคฤหาสน์และบังเอิญพบกับหญิงสาวสุดน่ารัก เธอมองไปยังโต๊ะขนมที่ถูกจัดไว้และพบว่าพวกมันไม่กลมกลืนเลยแม้แต่น้อย แน่นอนว่ามีความแตกต่างระหว่างความเป็นจริงและจินตนาการ หากให้มันอยู่ในวิดีโอคงดูไม่ดี หลังจากที่ซูโยอีสื่อสารความคิดของเขากับตากล้องแล้วเขาก็พูดด้วยความมั่นใจว่าหากเธอไม่แก้ไขข้อความโฆษณาเขาก็จะถ่ายทำต่อไป ก่อนหน้านี้สมาชิกในทีมเต็มไปด้วยพลังแต่ตอนนี้พวกเขาทั้งหมดหยุดและมองไปที่ leader เพื่อรอคำสั่งต่อไป ด้านอวีชิงเจ้าก็พูดอย่างใจเย็น ลองถ่ายดูก่อน ตากล้องถามว่า เราควรเริ่มจากฉากไหนดี ฉากเจอสาวน่ารักก่อน ฉากนี้ต้องการความสวยงามของธรรมชาติร่วมด้วย แล้วแมวอยู่ที่ไหน ตากล้องถามขึ้น